โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะช่วงเทศกาลซึ่งเราก็เริ่มตั้ง นี้นะคะ เราก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากทีมงานอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบล
การพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ด้วยในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประชาชนจะมาเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่แหล่งท่องของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ ร่วมปฏิบัติงานณจุดบริการประชาชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันเปิดงานและตัดริบบิ้น เปิดจุดบริการประชาชน ช่วงสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นลำดับ
และยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเทศบาลตำบลในปีนี้นะครับ ช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับก็แตกต่างจากจาก จาก การต่างๆที่ทาง ประชาชนนะครับ นะครับ แล้วก็การไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร เช่น ขับรถเร็วครับ ขับรถย้อนศรนะครับ หรือไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆ ซึ่ง เราประชาชนด้วยความเสียสละ ผมอยากจะขอขอบคุณแล้วก็ขอชมเชยทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเทศกาลใดๆพวกเราก็ไม่ได้หยุดพักกับเขา แต่เราก็ต้องมาดูแลพวกเขานะครับ วันนี้ก็ขอชมเชยและให้กำลังใจนะครับในความเสียสละของทุกท่านนะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสวัน สงกรานต์ของปีใหม่ไทยก็ขออวยพรทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขณะนี้ได้จุดบริการประชาชนในโครงการป้องกันและลดได้รับรางวัลมาหมาดๆเลยนะคะ ศูนย์อปพรที่ อ่าเรียนเชิญอปพรของเราด้านหน้าด้วยค่ะ อ่า